สวัสดีค่ะกลับมา
อากาศจากศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2567 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศโดยรวมกันก่อนนะครับ ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจสิทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับ แล้วก็พื้นที่ลุ่มเอาไว้นำนะครับ ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และก็อ่าวไทยในช่วงนี้นะครับผม อันหนึ่งนะครับ พายุดีเปรสชันบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในวันพรุ่งนี้วันที่ 17 นะครับ หรือมื้ออื่นนะครับ คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ เป็นพายุโซนร้อนนะครับ แล้วก็เคลื่อนผ่านเกาะไหหลำในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 กันยายนนะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ มื้อนี้ก็จะเห็นได้ว่าท้องฟ้าก็มีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่าแดดก็เพิ่มขึ้นจากมื้อวานนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ บ่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ กาฬสินธุ์นะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็พบกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะครับผม นครพนมนำนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ฝนที่ตกสะสมนะครับ เกษตรกรนะครับ เตรียมการป้องกันในเรื่องของความเสียหายนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ แล้วก็อันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้นำนะครับผม อุณหภูมิช่วงกลางวันนะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31 ถึง 35 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเวลากลางคืนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสครับผม ครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน